พ่อจ๋า แม่ของหนูอยู่ไหน
นะราตรี ฉันไปบ่อนด้วยไม่ได้แล้วนะ ก็พี่สาวแก้วนะสิจับได้ บอกว่าถ้ายังไม่เลิกจะไล่ออกจากบ้าน ก็ต้องยอมไปก่อนนะสิ แต่เผลอเมื่อไหร่แล้วก็เจอกันนะ แค่นี้ก่อนนะ เข้ามา
คุณแก้วตาคะคุณแก้วตา คุณหนูหายไปไหนก็ไม่รู้อะค่ะ
แล้วน้องแพรได้บอกหรือเปล่าไปไหน
ถ้าคุณหนูบอกจะมาถามคุณแก้วตาเหรอคะ
โอ้ยนี่ เคยรู้อะไรบ้างเนี่ย นอกจากวันรับเบี้ยผู้สูงอายุ ไม่ต้องมายืนอึ้งไปหาสิ ไป
ค่ะ รู้อย่างเงี้ยไปหาตั้งแต่แรกก็ดีไม่ต้องมาบอกหรอกบอกแล้วยังมาด่าเราอีก
เฮ้ย
โอมนะโมเหนียวหนึบเพียง
แค่จัดการโหลด
อุ้ยอุ้ย โอ้ย โอ้ยพอพอพอเลิกเลิก
ใจเสาะ
โอ้ยไม่เล่นแล้ว กลับวัดดีกว่า เดี๋ยวหลวงพ่อถามหาไม่เจอก็โดนตีอีก
กลับก็กลับ ไปแค่กลับเพื่อน
บอกลับกันไปก่อนเลย
ซิลไทยเอมี่อีกแล้วติ ขาดนางเอกบอ
บอ
ห่วย ศูนย์ ไปหมูหันกลับ
อุ้มหน่อย
อุ้มอุ้มอีหยังไงป่านนี้แล้ว อุ้ย บ๊ายบาย
ไปกันนะแคน ไป
มืออื่นพอกันกลับเราเด้อ
เอาขึ้นได้บอ
หมูหัน
มา
เออให้มันได้จังซี่
ไป
เป็นยังไง หาเจอหรือเปล่า
ผมไปหาที่สนามบอลแล้วไม่เจอคุณหนูเลยครับ
แล้วที่อื่นล่ะ
อ้าวหาที่อื่นด้วยเหรอครับเมื่อกี้เห็นบอกแค่ที่เดียว
โอ๊ย นี่ไม่มีสมองหรือยังไง ต้องให้แจ้งอะไรยิบย่อยไปหมด เดี๋ยวฉันไปหาเอง อีกคนหนึ่งก็แก่ อีกคนหนึ่งก็ซื่อบื้อ หลีก
ส่วนมึงอะก็อีผีดิบดูดเลือดพี่สาวเนี่ยจนจะแห้งหมดตัวอยู่แล้ว
คุณแก้วตาเป็นผีดิบดูดเลือดเหรอป้า
เว้ยกูเปรียบเทียบเว้ย
เร็วดิพี่
มึงจะรีบไปไหนวะ
โอ้โหแค่นี้เองนะ
เจอขุมทรัพย์แล้ววะ มึงตามไปดิ น้องน้องน้องรอก่อนน้อง จะรีบไปไหนเลยจ้าคนสวยรอพี่ก่อนสิ ส่งมา
ส่งอะไรคะ
ก็กำไลข้อมือนี่ไงส่งมาแล้วเดี๋ยวพี่สองคนเนี่ยจะหลีกทางให้ ไอ้ต้นจับมึงพูดไม่รู้เรื่องเหรอวะ มานี่
เฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะปล่อยหนู
ไอ้ต้นจับดิ อยู่เฉยๆเนี่ย
พี่ปล่อยหนู
นี่อยู่เฉยๆนะโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเอาตามไปดิ
แคน
โอเค
พ่อ
เป็นยังวะลูกฮะ
หน้าคนนั้น เขาหาว่าแคนเป็นขโมย แคนบ่ได้เฮ็ดเด้อพ่อ
พ่อจ๋า แม่ของหนูอยู่ไหน